ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่กูจะได้แก้แค้นอีเวนต์หานี้สักที อะไรอย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าทำไมกูเล่นไปแล้วรอบนึงโดยที่ไม่อัดคลิปลง ซึ่งกูลองอัดคลิปแล้ว คือกูลองใช้ไอเซตที่กูเอามานั่นแหละ ซึ่งแม่งก็เละเละชี้เชี่ยแม่งพอๆกับเซตสว่านเลยไอชิบหายเอาล่ะแต่รอบนี้กูจะมาแก้มือโดยการเล่นสองรอบเว้ย อย่างที่ผมพูดไปว่าเซตของผมมันค่อนข้างจะปัญญาอ่อนสักหน่อย เพราะว่าเซตที่ผมจะเอาไปก็คือเซตหอกหลอกนี่เว้ย ซึ่งเป็นเซตที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ กากเอาล่ะกูจะเกริ่นก่อนว่าไอ้ไลออนกูเนี่ยคือมันจะใส่เซตเออมันชื่อเซตอะไรวะพัด พัดชูลัชเอาล่ะกูจะตั้งชื่อว่าเซตมาโซแล้วกัน เพราะว่าไอ้เซตนี้อ่ะมันคือแบบว่ายิ่งโดน damage ยิ่งแรงอ่ะเออเอาง่ายๆเลย แล้วก็เอสว่านกูก็โง่ๆเลยก็เซตตามแบบเอ่อ meta เลย ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะเอาอะไร แต่ที่รู้ๆก็คือมันจำเป็นตรงชอปเปอร์แล้วก็ไอ้ไลออนกูเว้ยเพราะชอปเปอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า combo ไม่ใช่ combo นะไม่ใช่ combo นะแต่ว่ามันจะให้น้ำตอนโดน damage ทุกชนิดซึ่งก็จะมา combo กับชอปเปอร์กูไม่โดน damage แบบนี้ก็แบบว่าหน้าซึ่งชอปเปอร์กูมันก็ติดละเออกูบ่นมากไปหรือเปล่าวะเหี้ย เอาล่ะมาเล่นอีเวนต์กันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้แม่งมันไม่ง่ายแล้วคือแม่งยากแล้วเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งคืออีเวนต์เนี่ยคือมันจะ drop item แบบช่วงแรกๆเยอะมากแต่หลังๆ คือมันจะไม่ drop เว้ยซึ่งกูไม่เข้าใจว่าคนส่วนมากแม่งชอบเล่นกันได้ยังไงว่าหนึ่งพันสองพันเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ drop item อะไรเยอะนะ หรือมึงอยากติดแบบว่าอันดับหนึ่งวะ และที่กูสงสัยมากก็คืออันดับหนึ่งไม่ใช้เซตหานี่ แล้วแม่งคือมันมันรอดได้ยังไงคุณดูสภาพดิเซตแค่เนี้ยกองฮิวแม่งก็ยังไม่เต็ม แถมแม่งก็ใช้สองตัวแบกด้วยซ้ำมั่งดูทรงแล้ว ขอเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้แม่งโคตรมาลงมาหาแหลกเลย ถ้าใครสามารถทนดูก็ได้ก็แล้วแต่คุณเลย ซึ่งคลิปนี้กูบอกเลยว่าแม่งแหลกชิบหายเอาละพูดมากลุย เอาละมาเริ่มมายัดน้ำเลย นี่แหละสิ่งสำคัญเอาละสับไปลุงชอปเปอร์กู สับ ฆ่ามันแล้วแหละเยี่ยมมากลุงชอปเปอร์มันค่อนข้างอืดเว้ยไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงลุงชอปเปอร์กูมาก เอาละสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำการเผาลุงชอปเปอร์เว้ยอ่านี่เห็นปะ ลุงชอปเปอร์กูมันจะโดน damage เรื่อยๆเว้ยซึ่งต้องส่งหมอไป นี่เห็นปะมันจะ drop น้ำเอาละส่งหมอไปส่งหมอไป ยิงมันยิงโอ้โหมันยิงไอ้เชยผิดแผน มันเริ่มยากแล้วไงคือหลังๆเนี่ยมันเริ่มยากพวกหานี่มันเริ่มแบบต้านไหว เห็นปะแม่งทิมแม่งทิมดอกละห้าพันเลยนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ขี้ๆนะทิมดอกละห้าพันเนี่ยนี่ไงทิมไปเอาละสว่านกูจะเอามาเคลียร์ไอ้พวกตีระยะไกลแล้วกันไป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 ลุยลุยโลดโลดลุยลุยโลดโลดเผาแม่งนี่แหละไอ้พวกด้านหน้าเผาแม่งเฮ้ยหมอกูชิบหายแล้วระเบิดอู้เรียบร้อยเอาละเอาละเอาละได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ไงด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยคือมันแม่งมีแต่ไอ้พวกหาเนี่ยอู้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 ดู damage oh my god สว่านกูสว่านกูแตกลุงชอปเปอร์กูก็แตกเจริญแล้วทีนี้เอาไงดีหวังว่าทัพหน้ากูจะไหวอะนะกู support อยู่กูมาช่วย support อยู่เว้ยอย่าเพิ่งตายนะหาลากมือเอ้ย ชอปเปอร์กูโอ้แม่งเอ้ยชิวฮิวไม่ทันชุบไม่ทันลิ้นพันไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากูเอากล่องฮิวมามันน่าจะดีกว่านี้นะกูเอาสว่านมาทำไมวะเนี่ยโหสว่านกูแม่งทนไม่ไหวเฉยเลยเว้ยกันกระสุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงมาเนี่ยขี้โมไอสัตว์ อืมทิมแม่งหูทิมดอกละหมื่นเลยวะเอาอะเอาอะทิมดอกละหมื่นเลยนะเว้ยไม่ใช่ขี้เผาแม่งเลยละกันเอาละทีนี้แหละทีนี้แหละยากแท้ทีนี้แหละยากแท้นี่แหละทับหน้ากูแตกมันก็จะอย่างนี้แหละ โอ้เชี่ยเอ้ยแม่งทับหน้าแตกอะไรอย่างที่กูพูดไปว่าไอ้ฮาเนี่ยไอ้หาพวกลากหาเนี่ยคือมันเริ่มต้านได้แล้วคือหลังๆเนี่ยมันเริ่มยากไงสิ่งที่กูควรทำต่อไปรอบที่สองก็น่าจะต้องเอากล่องฮิวมาเออกูควรเอามาแทนไอ้สว่านแล้วเพราะไอ้สว่านมันไร้ประโยชน์ชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอาละเปลี่ยนแผน เอาละเซตใหม่กูมาแล้วแค่เปลี่ยนจากไอ้สว่านเป็นกล่องฮิวเฉยๆกูเชื่อว่าแค่กล่องฮิวมันน่าจะทำให้เกมเปลี่ยนได้นะกูหวังว่านะ โยนระเบิดเชียมันเฮ้ยมันโยนระเบิดไม่โดนได้ยังไงวะเมื่อกี้แม่มึงนี่มันฉลาดจริงๆเลยเอาละอย่าอย่าลีลาอย่าชักช้ายัดน้ำเลยแล้วกันไม่มีคำว่ารอแล้วไอ้เหี้ย เอาละเผาเผา โดนลุงชอปเปอร์ไหมโดนอยู่นิดนึงเอาละเอาละไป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 ช็อตโล่งๆอย่างนี้แหละช็อตโล่งๆกูเพิ่งพูดว่าช็อตโล่งๆไอ้เหี้ยเอ้ยแนวหลังกูไอ้เหี้ยกูคิดถูกคิดผิดเนี่ยเอาลุงชอปเปอร์มาเนี่ยลุงชอปเปอร์มันไม่กันกระสุนไงแล้วทีนี้แม่งก็จะโดน damage แบบโคตรมาลงมาหาแรงอ่ะ เออแล้วกูกดผิดไอ้เหี้ยกูจะกดน้ำเออเอาเข้าไปเอากันเข้าไป แทงหู <laughs> เดี๋ยวกูไม่ได้ใส่ซอสพริกนะเนี่ยถ้าใส่ซอสพริกนี่มันจะแรงขนาดไหนวะโอเคทับหน้ากูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย เจริญแล้วเออดีเอากันเข้าไป เอากันเข้าไปแม่งเอ้ยกูจะเอาเซตอะไรมาสู้เออ่าด่านคอนฟาร์มวะแม่งมันยังยากอยู่เหมือนเดิมเลยอะคือกูรู้นะว่าไอ้ด่านหานี่มันเก็บ item แล้วมึงแบบโดน buff มาสมเหตุสมผลแต่กูไม่คิดว่าแม่งจะโดน buff มาโหดขนาดนี้เอาละเอาละหมอชุบโอเคเยี่ยมมากเอาละไหลต่อได้ไหลต่อได้ ไหลต่อได้ก็เฮียแล้วยิงมันหมออย่าให้มันอย่าให้มันฆ่ามึงได้นะเว้ย มันยิงมาแล้วไอ้เชยโอ้กูปล่อยมาฟรีเลยเนี่ยหมอเนี่ยทับหน้ากูก็ไปหมดแล้วอ่าเยี่ยมอ่าเชี่ยเอ้ยบ้านกูแตกจนได้แม่ง เอาละมาลองดูเซตแบบบ้านๆดูบ้างเซตแบบมาตรฐานไทยลาวสุดๆเซตที่กูแบบว่าใช้เล่นคอนฟาร์มครั้งแรกๆมั้งเนี่ยเอาล่ะไป กูหวังว่าเซตนี้จะไม่ทำให้กูผิดหวังนะเพราะแม่งทำกูผิดหวังมาหลายรอบเลยเฮียทีมมันทีมมันนั่นแหละเยี่ยมมาก แม่งโคตรแรงเลยไอ้พวกหานี่ทิ้งระเบิดดอกละสองพัน ไอ้เฮียทิ้งระเบิดดอกละสองพันหาล่ะมึงจะเอาอะไรไปสู้คนน้อยๆอย่างเงี้ยเอาพวกตัวแบบหานี่ไปเสริมสักหน่อยแล้วกันมันจะได้แบบลดแรงกระแทกจากไอ้ปืนกลแม่งเนี่ยดูดิ โคตรแรงปืนกลมาเนี่ยเอาละเอาละเอาละหวังว่าหวังว่าจะไหวอะนะ ก็ได้แค่ภาวนาว่าหวังว่าทีมด้านหน้ากูจะสามารถรับตีนได้ อะไรคิว โอเคคิวทันไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้แม่งถ้าคิวไม่ทันกูว่าทับหน้ากูแตก โอ้ไอ้เหี้ยแม่งอื้อหือเลือดไม่ถึกจริงอยู่ไม่ได้นะนั่น ดูครับทับหน้าแม่งโคตรนัวนัวชิบหาย ฆ่ามันไลออนเฮด damage มึงแรงอยู่แล้ว โอ้ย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 แหลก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 กันแหลกกันโอเคโอเค อือหือไลออนเฮดกูไม่เอ้ยเอากล่องฮิวไม่ทันน่ะตายยกตี้เลย เมื่อกี้ถ้ากูแม่งไม่ยิงปืนกลน่าจะไหวอยู่ มั้งโอ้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 ยิงแม่งยิงมา ดูครับไลออนเฮดที่คิดว่าถึกถึกแถมมีกล่องฮิวแม่งเกือบปางตาย ไม่ใช่ปางตายตายไปแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยโหแม่งไม่ไหวจริงๆว่ะไอ้เชี่ยแม่งด่านแม่งยากชิบหายเลย เป็นอีเวนท์ที่กูคิดว่าแม่งกูจะผ่านไหมว่าวันนี้ แม่งกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูจะแบบเล่นครบถึงหกนาทีหรือเปล่าเนี่ย nerf ได้ nerf ได้ จี เอ็ม ไออีเวนต์เนี่ยมันให้ผลตอบแทนดีก็จริงแต่แม่งก็เก่งเกิน ผู้เล่นใหม่มันจะเอาอะไรไปสู้